ท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทางด้านจังหวัดอุบลราชธานีที่กองทัพภาคที่สองยังตรึงเป็นกำลังดูแลพื้นที่อย่างเข้มข้นบ่ายวันนี้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดจะเป็นประธานการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วาระเฉพาะกิจที่กองบัญชาการกองทัพอากาศนะคะคาดว่าจะเป็นการหารือถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นการเตรียมกำลังการดำเนินการเกี่ยวกับการใช้กำลังตามอำนาจหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมโดยมีพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงและเตรียมแผนที่จะพร้อมรับมือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครอบคลุมทุกมิติ สำหรับการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพในครั้งนี้ทางกองทัพอากาศเป็นเจ้าภาพได้แจ้งสื่อมวลชนว่าของดการทำข่าวเนื่องจากเป็นการประชุมเฉพาะกิจค่ะ พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ชี้แจงถึงกรณีรัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการอ้างถึงเหตุปะทะที่ช่องบกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาฝ่ายไทยได้เปิดฉากยิงก่อนว่าไม่เป็นความจริงเพราะที่ผ่านมาผู้บัญชาการทหารบกได้ย้ำหน่วยและกำลังพลให้เคร่งครัดเรื่องของกฎการปะทะซึ่งการปะทะที่เกิดขึ้นก็เป็นไปในลักษณะของการป้องกันตัวระดับบุคคลเนื่องจากขณะนั้นหน่วยได้รับข่าวสารว่ามีทหารกัมพูชาพร้อมอาวุธรุกล้ำเข้ามาวางกำลังในพื้นที่ของไทย ฝ่ายไทยจึงจัดกำลังขนาดเล็กเข้าไปลาดตระเวนพิสูจน์ทราบแต่ฝ่ายกัมพูชาได้ใช้อาวุธตอบโต้จึงเกิดการปะทะกันซึ่งกองทัพบกได้ชี้แจงไปก่อนหน้านี้แล้วพร้อมกับยืนยันว่าเหตุพิพาทในพื้นที่ฝ่ายไทยได้พยายามดำเนินการผ่านกลไกการเจรจาระหว่างหน่วยทหารในพื้นที่ตามที่ทั้งสองประเทศเคยตกลงกันไว้แต่กลับเป็นฝ่ายกัมพูชาเองที่ไม่มีทีท่าให้ความร่วมมืออย่างจริงจังในระยะหลัง โฆษกกองทัพบกยังระบุว่ากองทัพบกมีความพร้อมต่อปฏิบัติการทางทหารในระดับสูงเพื่อรองรับกรณีที่จำเป็นต้องใช้มาตรการทางทหารตอบโต้ปัญหาการรุกล้ำอธิปไตย แต่ที่ผ่านมากองทัพบกและกองทัพภาคที่สองพบว่าทางกัมพูชามีลักษณะท่าทีในการร่วมแก้ปัญหาที่ขาดความชัดเจนอีกทั้งปรากฏสิ่งบอกเหตุว่าฝ่ายกัมพูชาเตรียมความพร้อมทางทหารอย่างเข้มข้นควบคู่กับมาตรการด้านการต่างประเทศมาโดยตลอด ซึ่งเป็นความน่ากังวลในแง่มุมทหารทำให้ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้บัญชาการทหารบกได้มีคำสั่งให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมอยู่ในระดับที่สูงเพียงพอในการตอบสนองต่อภารกิจในขั้นของการใช้กำลังทางทหารตามแผนป้องกันประเทศเพื่อตอบโต้กรณีการรุกล้ำอธิปไตยในขอบเขตพื้นที่รับผิดชอบเมื่อใช้ความพยายามแก้ไขปัญหาตามแนวทางแห่งสันติที่ทุกฝ่ายปรารถนาแล้วแต่ไม่บรรลุผล กองทัพบกยืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่ของกองกำลังในพื้นที่ชายแดนดำเนินการด้วยความรอบคอบสุขุมและตั้งอยู่บนพื้นฐานความเข้าใจในสถานการณ์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียของทุกฝ่ายขณะเดียวกันก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มขีดความสามารถหากมีสถานการณ์ที่จำเป็นค่ะ